สวัสดีค่ะ วันนี้นกจะมาสอนวิธีนำลิงก์ใน DNW Platform มาแชร์ ใน ไลน์ หรือ Facebook นะคะ เข้ามาที่ DNW Platform นะคะ เสร็จแล้วมาเลือกสินค้าที่จะแชร์นะคะ วันนี้นกจะเลือกเป็น Decontact นะคะ Decontact อยู่ไหนอ่ะ แป๊บหนึ่งโอ้เจอแล้ว เดี๋ยวก่อนนะคะ เช็คก่อนว่า เข้า User ของตัวเองหรือยัง โอเคเข้าแล้ว โอเค แล้วก็เข้ามาที่สินค้า Decontact นะคะ คลิกมาที่ Decontact ค่ะ เครื่องหมายแชร์จะอยู่ด้านบนนะคะ คลิกมาที่เครื่องหมายแชร์ค่ะ คลิกมาที่เครื่องหมายแชร์แล้วจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ กดตรงคัดลอกลิงก์ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นบอกว่าคัดลอกเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะมาที่ไปย่อลิงก์นะคะ เข้ามาที่ Google เลื่อนลงมาตรง Shorten Shorten your link วาง วางลิงก์ที่เรา Copy มานะคะ อย่าลืมลบข้อความช่วงแรกออกก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะมีตัวหนังสือพ่วงมาด้วย เนี่ยค่ะ Decontact เอาตรงคำว่า Decontact X ออกไปนะคะ ให้เราเริ่มตรง เอช ที ที เอช ที ที พี ตรงนี้นะคะ ลบไป โอเค พอมันเหลือตรง เริ่มตรง เอช ที ที พี เสร็จแล้ว กดตรง Shorten ค่ะ มันก็จะได้ลิงก์มานะคะ กดตรง Copy ค่ะ แล้วเราก็จะไปที่ ที่ ไลน์ นะคะ กดวางค่ะ อ๋อ วางไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา คอนเทนต์ มาประกอบกับลิงก์นะคะ กด Copy Content มาค่ะ มาวางตรงช่องข้อความนะคะ เสร็จแล้วเราก็ Copy ลิงก์ค่ะ มาวางตรงบรรทัด ต่อจากที่มีเครื่องหมายมือนะคะ เสร็จแล้วก็กด Send ค่ะ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ คอนเทนต์บวกลิงก์ค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาคอนเทนต์ตรงนี้ไปโพสต์ที่ไหนก็ได้ค่ะ กด Copy ไปนะคะ ตอนนี้เราว่าจะเอาไปโพสต์ที่ ที่เพจเราก่อนนะคะ เพจของนกก็จะมีเพจที่ดูแลเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ก็คือเพจรักสุขภาพค่ะ กดสร้างโพสต์ค่ะ จะโพสต์ไปที่กลุ่มก็ได้นะคะ กดเลือกกลุ่มค่ะ แล้วก็กดวาง วางคอนเทนต์เมื่อกี้นี้นะคะ อันนี้ก็จะเช็คค่ะ โอเค เรียบร้อย กดถัดไป กดเผยแพร่ค่ะ เสร็จแล้วมันอาจจะรอมันขึ้นอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวลองออกไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะคะ โอเค มันก็จะขึ้นว่าโพสต์ล่าสุดค่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ โพสต์ที่เพจค่ะ กดถูกใจก่อน ทีนี้เราจะมาโพสต์ที่ Line Open Chat นะคะ เลือกมาที่ Line ค่ะ เลือกมาที่ Open Chat แล้วก็เลือกมาที่ My แล้วก็เลือกกลุ่มที่เราเป็นเจ้าของ หรือว่ากลุ่มที่เราต้องการไปโพสต์นะคะ เลือกมาที่แชทค่ะ กดวาง ในช่องข้อความนะคะ กดโพสต์ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ